ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์รีวิวแหล่งรวมข้อมูลอัปเดตล่าสุดรีวิวเชิงลึกและความคิดเห็นตรงไปตรงมาเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในตลาด วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นปี 2025 รถ MPV ที่ออกแบบมาเพื่อมอบความสบายความกว้างขวางและความคุ้มค่าสำหรับครอบครัวใหญ่และการใช้งานเชิงพาณิชย์ หากคุณกำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้และมีดีไซน์ทันสมัย รีวิวนี้จะตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับ Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุด Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นปี 2025 ได้สร้างความโดดเด่นในตลาด MPV ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและโดดเด่น ผสมผสานระหว่างความสวยงามและการใช้งานได้จริง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้าน ไฟหน้าเลดพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบบูรณาการ ชุดตกแต่งโครเมียมและกันชนหน้าที่ดูแข็งแรงเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ด้านหลังมีไฟท้ายเลดที่ทันสมัยพร้อมฝากระโปรงท้ายที่ออกแบบให้ดูมีมิติและสปอยเลอร์หลังที่เพิ่มความสปอร์ตแบบเรียบหรู ในเรื่องขนาดตัวรถ Isuzu 9 ที่นั่งมีช่วงล้อยาวเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายใน ประตูบานเลื่อนด้านข้างช่วยให้ขึ้นลงรถได้ง่าย โดยเฉพาะในที่แคบระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถสูงพอที่จะขับขี่บนถนนที่ขรุขระเล็กน้อยได้ ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางที่มีสภาพถนนหลากหลาย ภายในห้องโดยสาร Isuzu 9 ที่นั่งมาพร้อมการออกแบบที่เน้นความสบายและทนทาน วัสดุนุ่มสัมผัสที่แดชบอร์ดและประตู ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมการจัดวางที่นั่งแบบ 2 3 4 หรือเลือกแบบที่นั่งกัปตันในแถวกลางในรุ่นสูง เบาะนั่งกว้างและนุ่มรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางระยะไกลมีช่องแอร์สำหรับทุกแถวเพื่อความเย็นทั่วถึงภายในรถ ระบบความบันเทิงมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมพอร์ต USB และจุดชาร์จสำหรับผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองหลัง ช่องเก็บของหลากหลายหน้าปัดดิจิตอลและปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยรุ่นสูงจะเพิ่มฟีเจอร์พรีเมียม เช่นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเบาะคนขับปรับไฟฟ้าระบบเปิดปิดประตูแบบไร้กุญแจและหุ้มเบาะหนัง ขุมพลังของ Isuzu 9 ที่นั่งปี 2025 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นการขับขี่นุ่มนวลเหมาะกับการใช้งานในเมืองและทางไกล อัตราประหยัดน้ำมันเป็นจุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้เหมาะกับครอบครัวใหญ่และธุรกิจ ด้านการขับขี่ระบบช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อความนุ่มนวล ดูดซับแรงกระแทกได้ดีและรักษาความมั่นคงแม้บรรทุกเต็มที่ การเก็บเสียงภายในรถดีขึ้นทำให้ประสบการณ์การขับขี่เงียบและสบาย ระบบเบรกตอบสนองดีพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานเช่น ABS พร้อม EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเซ็นเซอร์ถอยหลัง และจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX บางรุ่นมีฟีเจอร์เสริมเช่นระบบควบคุมเสถียรภาพ Hill Start Assist และระบบเตือนมุมอับสายตา เรื่องการเก็บของและการใช้งาน Isuzu 9 ที่นั่งถือว่าทำได้ดีพื้นที่เก็บสัมภาระยังเหลือเพียงพอเมื่อใช้ที่นั่งครบ และเมื่อพับแถวที่3มาจัดได้พื้นที่กว้างขวาง เหมาะกับการขนส่งทั้งผู้โดยสารและสัมภาระ ราวหลังคาช่วยเพิ่มความสะดวกสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นกล่องเก็บสัมภาระหรือที่วางของเพิ่มเติม โดยรวมแล้ว Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นปี 2025 เป็นรถ MPV ที่ผสมผสานความคุ้มค่าความสะดวกสบายและฟีเจอร์ทันสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ต้องการพื้นที่และความปลอดภัย หรือเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถสำหรับขนส่งผู้โดยสาร รถคันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในทุกด้าน ขอบคุณที่รับชมช่องออโต้คาร์รีวิวหากคุณชอบคลิปนี้และข้อมูลที่เราให้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆข่าวสาร และการเปรียบเทียบรถยนต์อีกมากมาย การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอย่างต่อเนื่อง